สวัสดีค่ะท่านผู้ชม จานโคราช เพิ่นก็คุยกับเดือนสกาวเดือนสกาวก็ให้คลิปเสียงมากระจายข่าวให้พี่น้องเฮาได้ฟังนะคะเพื่อเพิ่นพลาดในคลิปเดือนสกาวก็มาฟังทางช่องเจ้แดงได้เนาะค่ะ ว่าผู้ใดก็รอคอยจานสว่างจานสว่างอย่าเฮ็ดให้ตกมาตายเด้อจานงวดนี้นะ <laughs> งวดที่แล้วก็โศกซอยอยู่เด้เจ็ดหาล่างไปออกบนเนาะค่ะเนาะ ถือว่าโชคช่วยงวดนี้จังๆนะคะนะ
ได้จับเงินล้านแน่
หนูจะซื้อเป็นล้านหรือเปล่า
เอ้า2,000ก็ได้2,000ก็ล้านหนึ่งไง
อ๋อ
เลขสามตัวซื้อ2,000ก็ได้ล้านหนึ่งไง
ค่ะค่ะ
อยากได้เงินล้านน่ะเงินแสนทำอะไรไม่ได้หรอก
อืม เดี๋ยว
จริง
ค่ะค่ะ
แสนนึงทำอะไรไม่ได้หรอกหมายถึงวันต้องเงินล้านน่ะ
ดูเรื่องวันที่สามมันจะมาเป็นยังไงเนาะ
ล้านเปอร์เซ็นต์ได้เงินเหมือนเดิม
เหรอ
ใช่ไม่มีหลุด
ซื้อล่างเยอะนะซื้อบนน้อย
โอ้ยอัดแม่ข้างล่างบนแล้วไม่รอแล้ว คือ ว่าเรารู้ว่าเราจะได้ตังค์ก็อัดเลยไม่รอแล้ว
อัดเลยบอกเดี๋ยวโทรไปซื้อกับเจ้าดินเน้นก่อนลอตเตอรี่ก่อนเดี๋ยวไปเหมาลอตเตอรี่ก่อนรอบนี้นะ
ใช่ เรา เอาเน้นๆแล้วเนื้อเน้นๆเลยเพราะเรามั่นใจ
พอดีล่ะวันอาทิตย์
ก็ต้องเอาเลย
ค่ะ
เลขตัวนี้ก็ไม่ดังเลยไม่มีใครรู้เลย
ค่ะค่ะ เอาขอให้เข้าอีกเนาะอาจารย์เนาะ
เหมือนเดิมเหมือนเดิมเข้าเหมือนเดิม
เอาเข้าเหมือนเดิมเอาย้ำเข้าเหมือนเดิมวันนี้เข้าอีกรอบงวดที่สาม
ได้เหมือนเดิม ได้เหมือนเดิม
ค่ะ
วันนี้ถูกนอนนี้ถูกสองต่อข้างล่างบน สองต่อ
สาธุ แต่ว่า
มาแน่
เดี๋ยวไปดูลอตเตอรี่ไว้ด้วยเนาะ
ถูกล่างถูกบนแหละวันนี้
สายฟ้า 198นะฮะแล้วก็23 24แล้วก็69เนาะ
ตัวฟันมันจริงๆคือ23มันจะมา23มัน
ค่ะ เดี๋ยววันนี้ก็จะเดินทางไปซื้อหวยแล้ว
ได้ซื้อไปเลยครับผม
ค่ะค่ะ
เดี๋ยววันออกวันที่15เราจะโทรบอก
ค่ะ ค่ะสามตัวบนเนาะ
สามตัวบน
แต่ว่าไปซื้อลอตเตอรี่ไว้ก่อนเนาะ198นะคะเนาะ
ใช่ใช่เจ้าพันจะหาได้หรือเปล่านะ
ค่ะค่ะน่าจะได้อยู่นะ ถ้าโชคดีรางวัลที่หนึ่งนะ
ไม่แน่หรอกบางทีก็โดนวันที่หนึ่งเป็นไปได้อยู่
ค่ะ งวดนี้เหรอ
ลูกสาวขายลอตเตอรี่ก็ได้ไปใบหนึ่ง
ค่ะ
นั่นแหละ ลูกสาวบอกอาจารย์ฝันแม่นใช่ถูกต้อง เขาจะถามประจำแหละถามว่ารู้ว่าฝันยังวะ ถ้าฝันตัวไหนออกตัวนั้นเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
อยู่ที่ฝันไม่ฝันเนี่ยแหละ
ค่ะ
แล้วปู่ท่านก็บอกเองแล้วเวลาใกล้ๆวันก็จะจ้อท่านก็บอกเองอ่ะ
จ้าจ้าจ้า
ปู่ท่านยังไม่บอก ถามว่าได้ตังค์ไหมวันนี้น่าจะได้เยอะกว่าเก่า
ใช่ไหม รอซื้อกับอาจารย์นี่แหละแต่ว่าก็ซื้ออื่นไว้เยอะแล้ว ค่ะ
เดี๋ยวยังไงก็เดี๋ยววันที่15จะบอกเลยแล้วตัวนี้นะจะบอกเลยซื้อตัวนี้เด้อ
ค่ะค่ะ
แสดงว่ามั่นใจมากใช่ไหมขนาดให้ลูกชายซื้อตัวละ40,000เนี่ยโอ้โหไม่ธรรมดาเด้อ
ค่ะ
เงินซื้อเป็นเงินซื้อละ40,000 บาท
จ้าจ้าจ้า
หมื่นละ5 ล้าน
หมื่นละ5 ล้าน
ใช่40,000ก็ประมาณ20 ล้าน
ป้าจะเอาหลายแท้
เอาถึงเวลาเอาก็ต้องเอาเนี่ย
เดี๋ยวถ้าถูกงวดนี้นะเดี๋ยวจะลงไปโคราชเลยนะ
ได้มาเนี่ย ได้มาแน่นอนไม่เหลือหรอก
เลี้ยงเลยนะเลี้ยงเลยนะไม่ใช่ไปเลี้ยงนะ
ได้มา
ค่ะ
เอาถูกเยอะเลยว่าเนี่ยบอกเขาก่อน
โอ้เยอะเท่าไหร่ก็ไม่ซื้อเยอะหรอกค่ะ
ยังไงจะถูกอยู่ดีแหละถอดลองแป๊บเดียวรู้ถอดเดี๋ยวจะถอดให้ใกล้วันนั้นแหละจะถอดให้เลย
ค่ะ
ถอดดวงก็ได้ตังค์ไม่ได้ตังค์รู้นะไม่ใช่ไม่รู้นะ
ค่ะ
ถ้าถามว่าอาจารย์รู้เลยโอ้ถอดดวงได้เราจะไม่รู้ได้ไง
ค่ะ
เออ
เดี๋ยวรอบนี้มาถอดดูดิว่าจะถูกเท่าไหร่ยังไม่ได้บอกนะเออ
จะถอดให้เนี่ยเดี๋ยวต้องวางสายนะเดี๋ยวถอดให้ถอดแป๊บนึง
เนี่ยจะถอดนั่นก็ต้องกระเดียแท้
ไม่ใช่ถอดให้ดูเลยว่ามันจะได้ขนาดไหนเราจะได้รู้ไง
เอาถอดมาดูสิ
ถอดปั๊บได้ปั๊บรู้เลยนะ
มัน เอาลองดูดิลองดูดิ
จะถอดให้อันนี้แหละ
ถ้ามันขนาดยังไม่ได้ซื้อนะให้คิดไว้ก่อนเนี่ย
เดี๋ยวจะถอดให้อันนี้แหละภายใน2 วินาทีรู้เลยนะ
อืม
ถามว่าอาจารย์รู้ได้ไงก็ถอดดวงเป็นมันไม่รู้ได้ไงอ่ะ
ค่ะ
แต่ได้เงินจากขนาดไหนได้เงินจากใครรู้ด้วย
ค่ะ
ถอดให้แป๊บนึง แม่นยำยิ่งกว่าอะไรอีกยิ่งกว่าโอ้ยฟันธงเลย
<laughs> เอาลองดูดิ
เดี๋ยวถอดให้กำลังถอดอยู่เนี่ย รวยๆเด้อเดี๋ยวมีอะไรอาจารย์จะโทรบอกนะครับ
จ้าจ้า
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะ
ค่ะท่านผู้ชมเพิ่นก็บอกมาแต่เลขฝันบอกซ้ำนั่นโอ้ยจักโทรไปหยังเนาะ จักไผโทรไปจักไผโทรมาล่ะค่ะท่านผู้ชมเพิ่นโทรมาหรือเดือนโทรไปก็บ่ฮู้ เนาะเจ๊แดงก็ได้รับคลิปมา จากเดือนสกาวมาบอกท่านผู้ชม ว่าเลขเพิ่นน่ะ198แม่นบ่ค่ะท่านผู้ชม นี่ค่ะค่ะท่านผู้ชมแต่ง ทาครีมทาหยังยามมื้อเช้าแล้วเราก็แต่งหน้าสิล่ะ ทาแป้งพับเข้าไปนิดหน่อยมันก็สวยแล้วค่ะ ทาลิปเติมลิปหน่อยเดียว แค่นี้แหละค่ะท่านผู้ชมเนาะ ใครสนใจก็ทักมา ใน ไลน์เด้อค่ะเด้อจะเก็บเบอร์ลงเครื่องแล้วไลน์จะขึ้น โอ้ยเนาะ บอกกันแค่นี้บ่บอกเลขโอ้เพิ่นบอกหลายตัวอยู่ค่ะท่านผู้ชม เดี๋ยวเบิ่งนำกันว่าเพิ่นบอกตัวใดเนาะค่ะ198ให้มาข้างล่าง2324กับ69เนาะ คือสิตัวเก่าเลขนะ2324ตัวเก่าเนาะท่านผู้ชมเนาะ เบิ่งนำกันแล้วแคปหน้าจอไว้ค่ะท่านผู้ชมใครสนใจครีมก็ทักมา ตามเบอร์โทรที่ขึ้นให้หน้าจอแล้วค่ะ อันนี้ day night cream night cream สีนี้ค่ะ เจ๊แดงใส่ทุกคืน ใช้ทุกคืน อันนี้เปิดใหม่ในชุดหรูค่ะชุดหรู อันเปิดให้ท่านผู้ชมเบิ่งซื้ออันที่เจ๊แดงใส่มันสิเบิดแล้วก็เลยเปิดอันใหม่มาเบิ่งให้ท่านผู้ชมในเบิ่งเนาะค่ะเนาะ เปิดใหม่แต่ก็ตัวนี้ด้วย day cream night cream พร้อมสบู่ จัดเก็บเบอร์ลงเครื่องทักไลน์ไปในชุดหรูนะชุดที่เพิ่นจะส่งต่างประเทศแล้วเพิ่นบ่ได้ส่งเนาะ ช่วงนี้ช่วงโควิดแล้วก็ ชุดเล็กผลิตไม่ทันพนักงานเป็นโน่นนี่นั่นคือโรงงานหลายท่านนะล่ะค่ะเนาะ บ่สบายเนี่ย เพิ่นก็เลยผลิตบ่ทัน ก็เลยเอาตัวชุดหรูที่จะส่งต่างประเทศนี่มาให้เฮา เนาะค่ะ ขายออกแล้วก็เพิ่นจะเก็บไว้ ให้ ถ้าชุดเล็กขาดแคลนเพิ่นก็สิเอาชุดหรูมาให้เนาะค่ะท่านผู้ชม สนใจก็สั่งซื้อมาได้ตามเบอร์โทรขึ้นให้หน้าจอ ปู่ปริศนา ก็บ่อยากออกพื้นที่โรคระบาดมันหลายเนาะค่ะก็บ่อยากไปดอกมื้อนั้นก็ว่าบ่ไปเดือนสกาวก็ชวนไป ก็เลย ไป ที่จริงก็บ่อยากไปดอก ค่ะ ปู่ปริศนาบ่ไปแล้วเนาะค่ะท่านผู้ชมช่วงนี้เจ๊แดงก็บ่สบาย นอนดมยาอยู่บ้านนะ สูดหายใจลึกๆเข้าปอด แล้วออกมา สิมีพลัง พร้อมยาพกยาค่ะท่านผู้ชม ให้กำลังใจเจ๊แดงกดไลค์กดแชร์หน่อยค่ะเนาะ ท่าน มีหวยตัวดีตัวเด็ดก็คอมเมนต์บอกกันผู้ใดได้ตัวเด็ดก็โทรมาหาเจ๊แดงได้ที่ 096 9 096 949 9926 ฟังบ่ทันก็รีฟัง096 ก็ได้ค่ะ949 9926 เจ๊แดงก็จำเบอร์โทรเจ้าของบ่ได้เนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ จำเบอร์โทรไม่ค่อยจะได้เลย เนาะค่ะ อีกเบอร์หนึ่ง มีสองเบอร์ค่ะ มีสองเบอร์ อีกเบอร์หนึ่งก็ เดี๋ยวด้วยค่ะท่านผู้ชม096อ๋อ อันนี้ก็อีกเบอร์ หลายเบอร์เจ๊แดง 095เอาอันนี้ก็เบอร์ส่วนตัวอีก เนาะ เบอร์ได้อีกวันนี้ 095อ้าวมันคือว่ามี อ๋อมันอยู่เครื่องนี่ หลายเบอร์ค่ะท่านผู้ชมอย่าเพิ่งรำคาญเด้อผู้ตนติดต่อเจ๊แดงเพิ่นก็อยากรู้คือกันว่าเจ๊แดงใช้เบอร์ใดเนาะ เจ๊แดงใช้เบอร์ไหนเบอร์ 0828892564นะแอดมินขายของเด้อค่ะ ถ้าใครจะสั่งของใช้เบอร์นั้นเนาะ ถ้าผู้ใดสิโทรหาเจ๊แดงก็ โทรที่เบอร์ 0939298978นี่นะจำเบอร์เจ้าของมาได้อยู่มันหลายตัวเนาะ เบอร์มงคล ใช้แล้วจะมีมงคลจะเป็นโชคเป็นลาภ จะเป็นโชคเป็นลาภเนาะค่ะเนาะ ก็0939298978มันงงที่8978นี่ล่ะ เบอร์มงคล เบอร์โชคลาภ นะคะท่านผู้ชมใครสนใจก็ทักมาได้ ปู่สว่างให้ตัวไหน ปู่สว่างโมหูค่ะ ถามไล่อย่าถามเด้อค่ะท่านผู้ชมเจ๊แดงบ่ใครได้ตอบไล่มันหลายถ้าเจ๊แดงจะทักทายส่งภาพดอกไม้มาเจ๊แดงก็บ่ได้ตอบเด้อค่ะ แล้วสิ่งที่เจ๊แดงไม่รู้ก็บ่ได้ตอบไล่มันหลายเกิน ได้กดผ่าน ถ้าดีๆอย่าส่งดอกไม้มาเจ๊แดง บ่มีเวลาเปิดเบิ่งเนาะค่ะเนาะ ไล่น่ะดอกไม้น่ะไม่ส่งนะคะ Messenger คือกันส่ง Messenger มาเจ๊แดงก็บ่ได้ตอบนะคะ เนาะ หวยถามว่าหวยเจ๊แดง ซื้อตัวได้หลาย ซื้อของแม่สาว สารคาม ดูส่งซื้อของสูตรแม่สารคามของคุณกัญญาเนาะค่ะเนาะ แล้วก็ตัวไหนที่มันตรงกัน ผู้เวียงมันกับว่าเขามาจากงวด ผู้ที่บ่มั่นใจก็อย่าส่งมาเด้อค่ะเลขเด้อ ไม่สน บ่มั่นใจเลขเจ้าของบ่มีแนวทางเป็นของเจ้าของน่ะอย่าส่งมา ให้มีสูตรของตัวเองแล้วมีแนวทางของตัวเองน่ะจึงส่งมาเด้อค่ะ ค่อยโทรมา โดยความสอบของเจ้าของนะว่าออกตัวนั้นตัวนี้น่ะบ่ต้องส่งมาดอกให้เอาสูตรของเจ้าตัวเองเป๊ะๆมาเลย สูตรของตัวเองมาเลยอย่างแม่สาวอย่างคุณกัญญาอย่าง ของหลวงพ่อพรอย่างของคนโคราชคน เซียนหนองคายเขามีสูตรเป็นของตัวเองแบบนั้นเนาะค่ะ เนาะ กันสิเอาสูตรนำเขาเจ้าสิเปสปาแม่นั่นสูตรผู้นั้นผู้นี้มาร่วมกันส่งมาให้เจ๊แดงบ่ต้องส่งมาเนาะ นะคะ ให้เขาเจ้าไปตาม ที่อันนั้นเอา นะคะเอาท่านผู้ชมโชคดีร่ำรวยถือหวยไปนำกัน เจ๊แดงก็อยากเว้าอยากคุยซื้อดอกพอได้โซ่หาเจ๊แดงก็093 929 8978จำยากเนาะค่ะ เอา ขอบคุณมากๆค่ะที่ติดตามขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ